ในช่างสร้างเรือนก็คือตัณหา ถ้าตัณหาถ้าภาษาทางโลกที่เราศึกษากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาก็คือ การเพลิดเพลินไปทางตาหูจมูกลิ้นกายเนาะกามตัณหาภวตัณหามันคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นโดยการสร้างตัวตนขึ้นมา วิภวตัณหาก็คือเหมือนกับความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นผลักไสสิ่งที่อยากได้และอยากมีอยากเป็นโดยการสร้างตัวตนขึ้นมา ฟังทันไหม อันเนี้ย ความหมายของตัณหาแต่กิริยาของตัณหาน่าสนใจกว่า ความทยานอยาก ความอยากหรือในช่างสร้างเรือนเนาะ มันแฝงอยู่ในบ้านเราตลอดแล้วมันก็พยายามสร้างภพสร้างชาติสร้างภพสร้างชาติอยู่ตลอดด้วยความไม่รู้ เนี่ยเขาเรียกว่านายช่างสร้างเรือนไปด้วยตัณหา แม่ครูบอกว่าให้เนสัชชิกให้ความความเพียรขึ้นแต่แม่ครูลงท้ายว่าอะไรอย่าไปด้วยตัณหานะแต่ก็ไม่แคล้วหรอกเราต้องไปด้วยอะไร
ตัณหา
ตัณหา แม่ครูบอกให้ใช้สติปัญญาเพราะความเคยชินของเราแต่มันก็เป็นหนทางถูกไหม ก็เรียนรู้จากตัณหาเนี่ยแหละ เรียนบ่อยๆเรียนความผิดพลาดบ่อยๆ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 กลับไปกลับมากลับไปกลับมามันก็จะเห็นโทษเห็นตัวปัญหาทั้งหมดก็คืออีนายอีนายช่างสร้างเรือนนี่แหละแต่นายช่างสร้างเรือนเนี่ย ที่จะที่ที่มันจะดับได้ไม่ใช่เราไปดับมันนะมันดับได้เพราะว่าเราเข้าใจพระสัทธรรมถูก เราเข้าใจพระสัทธรรมแต่ไม่มีตัวเราเป็นผู้เข้าใจนะ เอาง่ายๆว่ามันเข้าใจพระสัทธรรมถูกว่าไม่มีตัวเรามันมีแต่ธรรมชาติหรือสังขารปรุงแต่ง ตัณหานี้เลยถูกดับลง เพราะตัณหาที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นหรืออยากไม่มีอยากไม่เป็นเราอยากให้ใคร เราอยากให้ใคร เราอยากให้ใครวะ ให้ตัวเรา เพราะความเข้าใจผิดใช่ไหมว่ามีตัวเรา มันแล้วก็ผิดขบวนเหมือนกับเราจะขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่เนาะแต่เราเรากลับขึ้นไปปัตตานีอย่างเงี้ย เราก็ไม่เอะใจเฮ้ยมันไม่ใช่ทางเว้ย ใช่ป่ะไม่เอะใจเราก็ลง เราก็ซื้อตั๋วใหม่ ให้มันไปเชียงใหม่ อย่างเงี้ย ก็แค่กลับขบวนลงขบวนผิดก็ลงขบวนลงขบวนลงบ่อยๆลงบ่อยๆมึงโง่นานมึงก็เรียนบ่อยอย่างเงี้ย แค่นั้นเองมันอยู่ที่สติปัญญาของคนที่สะสมมามากน้อยเพียงใด ของแต่ละคนไม่เท่ากัน